ว่า บ่หักสู ผัวเคยทวงเสมอปันใจให้ผู้อื่นเขาและให้พากันไปขอเจ้าลูกองค์อินเอ้ยไอ้พี่บอกหากไผน้อได้ลูกหน่อยเป็นไส้นั่นเป็นนักเมือง ต้องหาทางน้อหาเรื่องกำจัดมันให้พ้นที เรียกเสนาทาสี มาปรึกษาหาเรื่องแก้ ในวัน นี้ แม่นบ่นานโอ้ยเด้นอ โอ้ยนา โอ้ยนอ ละนา พี่น้องเอ้ย น้องมารับกินบ่ได้ดอกพี่น้องใจมันอุกฮ้อนเพราะปานไฟลุกจุดล้นเผาล่าง ต้องหาทางกำจัดให้อีปทุมมามันหนีไปให้มันพ้นจากทีว่าเรื่องความหวังดีมันบ่มีดอกพี่น้องในใจข่อยแม่นบ่ทนว่ามาละเครียดคักซะโซนคักซะ
เอสีเพคะ
ไม่อย่างไม่น้อง
แม่นผู้ใดกับแม่เหสีอารมณ์ขุนเครื่องแต่สาวเลยเพคะเหสี
แม่น้องบ่ให้เล่าศูนย์ในจังใด
สูนอะไรเพคะ
แม่น้องกะเบิงไง ตั้งแต่เราอยู่กับเสด็จพี่มานี่จักปีแล้วบ่เคยมีลูกน้ำกันจักเทื่อ
แม่นแล้วเพคะ
อีปทุมมามันมาแต่ใส่อีบ้านป้าบ้านดงเบิ่งดู มันมาอยู่มาจากเดือนเนี่ยตอนนี้นะมันตั้งท้องใกล้สิออกลูกแล้วแม่น้องมูจักบ่เป็นแต่เหลือใจบ่เอา
แม่นแล้วเพคะเหสีว่าเรื่องนี้นะไม่ต้องกระซูนว่าแพ้เหสีหรอกเพคะ
นั่นแล้ว
ไปขอลูกกับเหสีไปขอก่อนแต่คนต่างท้องดันไปที่ปทุมมาเพคะตอนนี้นะท้องใหญ่ก็สิออกแล้วเพคะเหสี
นั่นแหละแม่น้อง แล้วแม่น้องหูบ่
อะไรเพคะ
แม่น้องจำได้บ่ ท่านโหราศาสตร์เคยทำนายทายทักว่า ดีบ่ดีน่ะ ลูกของอีปทุมมาเนี่ย มันสิได้เอารถแท็กซี่พระองค์คุณแน่
โอ้
อุปา ปานนั่นบ่เพคะ
บ่ได้
ตายแต่เพคะ
ปล่อยไว้บ่ได้แม่น้อง
ออกมาเป็นคอ
มันเป็นม่านหัวใจของเรา
เพคะ
ต้องไปจัดการมันให้มันสิ้นซากขั้นคืนปล่อยไว้แบบนี้ ชีวิตเราเนี่ยต้องแย่แน่นอนเลย
รับสั่งมาเลยเพคะเฮสี
แม่น้องเอาจังสี่อามาสนมทั้งหลาย ขั้นมือใดอีปทุมมาเนี่ยมันเจ็บท้องใกล้สิออกลูกเด้อ ให้พวกให้พวกเจ้าเนี่ย
เพคะ
หาผ้าไปปิดตามันไว้
หืม
หาพาไปปิดตาปทุมมาไว้
แม่นแล้วหาผ้าไปปิดตามันไว้ แล้วก็ให้มุดเจ้าเนี่ยไปหาลูกหมามาเปลี่ยน
หาลูกหมา
แสดงว่า เมื่อมันคลอดลูก บ่ให้มันเห็นหน้าลูกมันเอาหมาไม่เปลี่ยนมาพาเหสี
แม่นแล้วแม่น้องถูกต้องที่สุด หาลูกหมามาเปลี่ยนแล้วให้มุดเจ้าเนี่ยนั่งขึ้นไปให้เสด็จพี่ทอด สะใจ
น้องปี
ไอ้ยังอาดอีก
นี่แสดงว่าพระมเหสีนี่เสกองค์เนื้อหัวกินหอดหมามาเดี๋ยวเดียวกัน
เอสีไหมคะ
เจ้าทั่วที่
ขั เป็นจังสันคือไม่พวกความฉันถอดสกอนและจะนำไปถวายเหนือหัวไปคะ
เออ
เออ
แม่น้อง
ยากปัญหากระทะ
โอ้ยจะแม่นเข้าใจยากเนาะ
อันใด
มีแต่ผู้เพื่อเพื่อบริวารก็ได้วัดตังมีการศึกษาโน่นนี่ก็ได้
เนี่ย
ปื๊ดสุดนะคะ
ว่าจังมีแท้ที่สิเข้าใจแล้ว
ว่าเข้าใจไหมคะ
แม่น้อง ได้หมามาแล้วเนี่ยนั่งขึ้นไปให้เสด็จพี่ทอดพระเนตรอันแม่แม่น้อง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเน่
เอ้ย
เข้าใจแล้วเพคะเหสี
ทอดเนตรนั่นละ
โอ้ยพระมเหสีพระเจ้าค่ะ
แม่นยังอามาช่าง
ตั้งแต่ข้าพเจ้าเกิดได้ใหญ่มากนี่ข้าพเจ้าว่าก็คือเคยเห็นไผมีความสวยสวยและก็งดงามสำหรับพระมเหสีแล้วพระเจ้าค่ะ
อุ้ย อุ้ย สวยบ่มา
อื้อพระเจ้าค่ะ
โอ้ย จะเป็นบอกตื่นใจเนาะเรียกแข้งเรียกขาเป็นใจสี่ตรงไหนถุงเงินใหญ่ๆ
และที่สำคัญพระเจ้าค่ะ
สำคัญมองไหนมองไหนงามอีก
ข้าพระพุทธเจ้าพระเคยผู้ใดมีความขืดสวยสวดสอบพระมเหสีแล้วพระเจ้าค่ะ
แบบไหนเนาะ
แน่นว่ะ
อีแม่เมื่อกี้ว่าหยังเกาะเฮ้ยบอกอามาบอกอามาบอกอามาสร้างเมื่อกี้มึงมาเล่าหรือมึงชมเล่ากันแน่ฮะ
โอ้ยข้าพเจ้าค่ะส้มละพระเจ้าค่ะบอกเคยว่าจักเทีย
มึงบอกให้มันดีเด้อ
มันมาน้องแก้ม
มึงบอกให้มันดีเด้อ
คือโยนมาพี่ปะอ่ะอ่ะสงสัยเหสีหูฝาดไหมคะสงสัยเหสีจะมีปัญหาเรื่องหูนะไหมคะจริงๆไหมคะ
เออ
แม่
เพราะว่าช่วงนี้เสียงข้าพเจ้าจะ
บุพเพสันนิวาสก็มาบะนี่
อุ้ย
เฮ้ย
หูฝากพระเจ้าค่ะ
บ่แม่น สัวสัวบอกอามาสร้างมึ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 งผู้ใดก็สร้างอย่ามาล่องดีกับกูซุ่มขี้ขาทั้งหลายให้มันรู้จักในสิเว้าสิจาอีหยังเนี่ยให้มันรู้จักที่ต่ำและที่สูงเนี่ยหุบปากไปเลยคันว่าบ่ดีสูงระวังคอขาดนะฟังเล่าให้ไปจัดการเรื่องนี้ให้มันสำเร็จแล้วห้ามไม่ไผหูนะคันผู้ใดหูนะเล่าซวยแท้แน่นอนเลยซวยเบิดปูเนี่ยเรื่องที่สำคัญนะห้ามให้เสด็จพี่นะหูไปเด็ดขาดตายแท้แน่นอนไปฟ้าไปจัดการคันงานนี่เสร็จสับเรียบร้อยมือใดให้มุเจ้าเนี่ยมารับรางวัลสวยๆงามๆกับเราเลยดีบ่
ดีที่สุดนะคะเฮียสีขอบพระไทยล่วงหน้าไหมคะ
ไป
ใจดี
ไปเมียนมันเลย
ไหมคะ
เราจะเล่าฟังข่าวอยู่หมู่นี่ไหมน้องไป
ไปไหมคะ
จวดจาดฟาดบุ้มอาจารย์
ไปเราไปหาหมาหน่อยโอ้เสียงมาเซ็กซี่จังสิ
อักขี้คิดเครียดแค้นแน่นอังในหัวอกผู้ฟังเอ๋ยบ่ย่อมตกเป็นล่องแก่ปทุมมาหน่อยค่อยขัดขวางบ่ย่อมแพ้วางแผนการเป็นสเปนหาหมาดำแท่นนมหน่อยสิหาเรื่องแต่งอุบาย
ลมพัดพัดตองลัดตามคลองอุรานปูนดังมาปีวีน้องเราพี่ผู้ทอด
โอ้ยแต่ละคนมีผู้เสียงแหบๆพี่น้องมีแต่คนเสียงแหบ
สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่นาคดำดลช่วยให้อายอู หัวใจ คืนมา
แววดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล เหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้วลืมแล้วสัญญาคนจน ทีนี้ตัวพี่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตา มามองน้ำมูลไหล ลัง ไหล ไปวังวังไม่กลับหลังคืนมา น้องก็คงเหมือนกันใจเจ้านั้นดังสายธารารักเรามันเข้าพรรษาเดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ย
เพราะว่าแฟนเขานั่นคือเป้าหมายที่มีเอาไว้ให้เราพุ่งชนแล้วฝากบอกคนที่มีแฟนทุกคนให้ระวังตนเตรียมใจให้ดีพ่อหนาอยู่ใสเต้นตัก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 ใช้ความน่ารักปั๊มตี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 ใจอ่อนเมื่อไรและเสร็จฉันทันทีเพราะสามีเขาคือเป้าหมายเออ
ผู้ฟังเอ๋ย อัคคีตกแต่งเรื่องสั่งเสนาและอามาตย์ให้จัดการแต่งเรื่องตามคำเบาตีประสงค์ คันถึงวันครบกำหนดประสูตินาง ให้ปิดตาหน้าใหม่หาลูกหมามาสับเปลี่ยน ส่วนลูกของนางให้เอาไปลอยลองน้ำปิดเรื่องเสียงผู้คน มือนี้จุลมณีดีใจล้นถึงวันเมียประสูติออกแถลงต่อพี่น้องสนมพ่อเพลังโฮม
ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวแน่เร็ว อย่าเริ่มกลับไปเดินเขาเด้อ